ไปเลือกตั้งกันแล้ว
ก็ไม่รู้คนเยอะไหมเลือกยังไง
เลือกพรรคไหนครับ
อุ้ยพูดได้
เลือกลุงตู่หรือเปล่า
เราเลือกอนาคตตัวเองได้
เลือกพรรคไหน
พักก่อน
พักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อน
ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เป็นวันที่ 30 เมษายน วันนี้ Wymeii จะพาทุกคนไปเลือกตั้งกัน แล้วก็เป็นการเลือกตั้งครั้งแรกของ Wymeii ด้วย แล้วก็คงเป็นครั้งสุดท้ายแหละ เพราะว่าเดี๋ยว Wymeii ก็จะจบปีนี้แล้วนะคะ ทุกคน ก็ไม่รู้ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง แล้ว
ก็ไม่รู้คนเยอะไหมเลือกยังไง
วันนี้เราจะไปเลือกที่กงสุลณนครเซี่ยงไฮ้กัน ก็เดี๋ยววันนี้พาทุกคนไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันเลย วันนี้เดี๋ยวเราจะมีสมาชิกอีก 2-3 คนไปกับเราด้วยนะคะ ทุกคน นี่
ลองรักดูไหมผมไม่ใจร้ายไม่ใช่แบดบอยแบบนั้นลองรักดูไหมผมไม่เหมือนใครมี
เพื่อน
ไปเลือกตั้ง
นี่ก็คือชุดที่เพื่อนได้แต่งตัวไปเลือกตั้งนะคะ มีความคุณหนูน่ารักแล้วก็เรียบร้อยไปกันเลย จะถึงแล้วนะคะผม
เราจะไปเลือกตั้งกันแล้ว
นี่คนที่เดินอยู่ก็คาดว่าน่าจะเป็นคนไทยมาเลือกตั้งนี่แหละทุกคน นี่เป็นไงคนเยอะ มาถึงก็คนเยอะเลยตุ้ยนี่ค่ะทุกคนปะเดี๋ยวเราลงจากรถกัน นี่นะคะ ทุกคนเราเจอรุ่นน้องเราที่มอ น่าจะเลือกเสร็จแล้วกำลังถ่ายรูปกัน แวะมาถ่ายรูปกับป้ายก่อนเข้าไปเลือกนะครับ
A few moments later.
ไหนไหนเลือกแล้วใช่ไหม สัมภาษณ์หน่อยคุณเลือกเบอร์อะไรครับ เลือกพรรคไหนครับ
อุ้ยพูดได้
เลือกลุงตู่หรือเปล่าครับ
เราเลือกอนาคตตัวเองได้ เราเลือกอนาคตตัวเองได้
เป็นไงครับขอหนึ่งประโยค
ค่ะลืม
อ้าวอ้าวสรุปต้องกลับมาเลือกใหม่ไหม
ฝากพี่พลอยมา
โอเคให้ความรู้หน่อยว่ามาเลือกตั้งต้องใช้บัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตหรือได้ทั้งสองอย่าง
ใช้บัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตก็ได้ค่ะ แล้วก็แบบมาดูก็เข้ามาแล้วก็ดูแบบรายชื่อตัวเองเลยแล้วก็จำลำดับเลขของตัวเองแล้วเข้าไป
ยากไหมยากไหม
ไม่ยาก
จริงเหรอแล้วก็
เลือกพรรคที่เราแบบ
เข้าไป จริงเหรอแล้วเข้าไปคนเยอะไหม
คนไม่เยอะค่ะก็แบบค่อยๆไปแล้วก็แบบรวดเร็วมากแบบเดียวก็เสร็จแล้ว
โอเค แล้วเป็นไงคะคนนี้ เราต้องเป็นไงเลือกพรรคไหน
โอ้ยพักก่อน
พักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อน
ได้
It's like a dream I dream Peter Pan for you, for you, oh my, oh oh, la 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 light, bright moonlight, only one that I take from starlight, night sing.
โอเคทุกคนพอมาถึงปุ๊บเราก็จะมาดูตรงบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก่อนนะคะ มาเช็คว่ารายชื่อของตัวเองอยู่ที่ลำดับที่เท่าไหร่ เจอยัง
อยู่นี่ค่ะ
ลำดับที 233 โอเค เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะไปดูรายชื่อของสสในเขตของท่านก่อนนะคะทุกคนแต่เราต้องหาเป็นจังหวัดของตัวเองก่อน นี่ไงเอ้ย
เจอยัง
เจอแล้ว
ร้อยเอ็ดไหนดูสิ
เห็นไหมมันจะมีแบบเป็นจังหวัดใช่ไหมแล้วก็นี่ชื่อเราคนแรกเลย
โอเคอันนี้ลำดับที่
470 ไปซื้อหวยงวดนี้ งวดวันที่ 1 พฤษภาคมเจอโอเค ต่อไปนี้ก็เป็นบอร์ดรายชื่อพรรคการเมืองนะคะ เราก็สามารถมาตรวจสอบรายชื่อได้ว่ามีพรรคไหนบ้าง
เยอะมาก
ไม่คิดว่าพรรคจะเยอะขนาดนี้ เยอะมาก
67 เยอะเยอะจริงๆนะ67พรรค
67พรรค
ใช่
Tonight and it's gonna be a sleepless night.
อันนี้ก็คือรายชื่อผู้สมัครสสนะคะ แบบบัญชีรายชื่อเราก็จะมาดูว่าในเขตของเราแบบสสชื่ออะไรแล้วก็เดี๋ยวเขาไปเลือก หมายเลขหนึ่งพรรคนี้ชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเราก็จะจำแล้วก็เข้าไปกาข้างในนะคะเขาก็จะมีเขตบอกว่าเขตไหนเขตไหน แล้วก็จำแล้วก็เข้าไปกาข้างใน นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปต่อแถวตรงนี้แล้วก็เข้าไปเลือกที่คูหาด้านในนะคะ ข้างในเขาห้ามถ่ายวิดีโอ แต่ว่าจะให้ทุกคนดูบรรยากาศว่ามันก็ประมาณนี้โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะลงจะเข้าไปเลือกกันแล้วนะคะ นอกจากจะต้องจำชื่อพรรคที่จะเลือกแล้วก็ต้องจำชื่อสสในเขตของตัวเองด้วยไปเลือกกันเลย เป็นยังไงบ้าง
แบบเลือกง่ายมากหมายถึงว่าเขาก็จะมีแบบเลขมาให้เป็นบัตรอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพับพับพับใส่ซองแล้วก็ลงไปใส่ในกล่องแค่นั้นเองง่ายมาก
ใช่ไหม ใช่ แต่ว่าเพิ่งรู้ว่าต้องพับแล้วก็ใส่ซองกระดาษเองด้วยนะ
ใช่แล้วก็พับนานมากมันแบบ
เออใช่
พับไม่ดีเลย
นี่นะคะ เสร็จมาอีกคน เร็วกว่าที่คิดนะ
เร็วกว่าที่คิด
เออ
ไม่เยอะ
เออ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เลือกตั้งกันเสร็จแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้
อย่าลืมมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะคะ
ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยนะ